โอเค
คน ชมพู่
นี่น้องนนท์น้องนนท์มองมองกล้องนี้ลูก นี่ อะไรครับ นี่อะไรกัน โอ้ยขี่หลังเหรอ ขี่เลยไม่ล้มหรอกขี่เลย โอ้โห อุ้ม อุ้มลูกอุ้มลูกด้วยครับเอาช้างขี่หลังด้วยครับปันปานอยู่แล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปทางนี้นะหรอ โอเค ไปไปก็ แล้วบ่ายกล้องก่อนแล้วไปข้างกันดีกัน บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายนะวันนี้มีความสุขมากเลยนะครับ อันนี้นี่บอกเรากล้องก่อนวันนี้มีความสุขไหมครับ
มีครับถ้าพ่อไม่พาไป หาโควิดนนก็ไม่มีความสุขนะคะ
เดี๋ยวจะพาเจ้าโควิดมาให้ดูนะครับหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคไหมอ่ะน้องรออย่างนี้นนเกาะไว้เกาะไว้เกาะ
โย
ไว้อุ้มไว้อ่ะรอนะครับเดี๋ยวเจ้าโควิดจะมานะครับ
ก็ โย ก็ก็
ไม่น่าจะกระแทก
ก็ก็ก็
เจ้าโควิดมาแล้วนนท์เจ้าโควิดมาแล้ว
เจ้าโควิดมาแล้วจ้านี่เจ้าเจ้าโควิด
เอ
อยากเห็นหน้าตาของมันไหมนี่
นั่นค่ะเล่นต่อ
น้องน้องน้องดูเจ้าโควิดบินนะมันมองกล้องให้ดีนะพ่อทำเจ้าโควิดบินน้องคอยดูนะหนึ่งสอง
ก้ม ไปดูกระดาษ
โอ้ไม่ไม่ไม่ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
ไม่ไม่นะครับ